ไม่เห็นมีปลาสักตัวเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ พระพุทธเจดีย์ครับ ยามเย็นครับ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ ยามเย็นครับ นี่ครับ บ่อปลาครับ ไปนู่นครับ ปลาไปด้วยครับ วันนี้ทำไมตัวใหญ่ๆ แท้ ให้น้อยๆ มันถึงจะเห็น ให้เยอะๆ ทีเดียวมันเปรียบกันไม่เห็น อิน ดูตัวใหญ่ๆ โอ้ย ปลานิลสวยๆ แท้ นิลสวยๆ เลยเนี่ย ตุ้ม โอ้ย จะโดดไปไหน ชนกันเนี่ย มันอยู่ที่ตื้นๆ เอาไปให้ที่ตื้นๆ ดีกว่า น่าจะดูดี ตุ้ม <laughs> โอ้ย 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 ไกล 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 เย็นเปี้ยนแล้วตัวอาปากรอเลยครับ อุ้ย ตัวใหญ่ อู้ อู้ โอ้ย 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 ตัวแดงกินไม่ทันเขาเลย ตัวแดงเนี่ย เฮ้ย ตัวแดงไม่ได้เรื่องเลย โอ้ย โอ้ย มีน้ำตื้น น้ำตื้นขึ้นบกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมาดูน้ำตื้นหน่อย ป๊บ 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 โอ้ย ลูกใหญ่ ลูกยักษ์ ใหญ่ ลูกยักษ์ โอ้ย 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 หมดเลย เดี๋ยวนี้มั่ง นี่มั่งดิ นี่มั่งดิ โอ้ย รอมันวิ่งไปนู่น โอ้ย วิ่งไป โอ้ โอ้ อันนี้ โอ้ โอ้ มันใหญ่ ใหญ่เกิน ใหญ่เกินเลยตัวนั้นน่ะ โอ้ย ตัวแก่ถ้าเข้ามาหมดเลยวันนี้ โอ้ โอ้ย มาหมดเลย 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 เลย เลย ตัวใหญ่มาหมดเลย นี่แน่ มา ทับกันเนอะ โอ้ย ตัวใหญ่มาเบิด มา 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 ตามไม่ทันการนะเว้ย ปลากินหมดเว้ย มาดู มาดู กิน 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 ช้าไม่ทันเขาเด้อ ช้าไม่ทันชาวบ้านเขาเด้อ กิน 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 เด็กๆ เร็ว กิน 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 มีเด็กๆ มาจากไหนนี่ มากินกับเขาบ่ ไหน มา มา เด็กๆ สองตัวนี่ มา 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 ลงมากินมาเร็ว กิน เหนื่อยแล้ว ครับ พุทธเจดีย์ครับ นี่ครับ ใกล้ๆ ครับ กินอิ่มแล้วบ่ ไหนๆ เด็กๆ ไปไหนกันนี่ จะลงอาบน้ำ มันร้อน ลง ลงรูนี่มันลึกที่ไหนนี่ มาลงมา เร็วเร็วเร็ว มานี่ครับ เงียบแล้วครับ หายไปเลยครับ หมดอาหารก็หายไปเลยครับ แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ